มันเป็นอย่างนี้นะ เวลาหลวงพ่อพูดเนี่ย มันก็ไปปิดบังความจริงอีก แต่ครั้นหลวงพ่อไม่พูด ก็ เข้าใจไม่ได้ ตรงเนี้ยที่เห็นเลยว่ามันปัญหาอุปสรรคในการที่จะถ่ายทอดธรรมะ เพราะคำที่หลวงพ่อพูดมันไม่ใช่ความจริงมันเป็นคำสมมุติเป็นคำแต่ง แต่ของที่จริงคือมันไม่ใช่สิ่งที่หลวงพ่อพูดเลยอะ แต่ทีนี้พอคนฟังปั๊บก็ไปตีความหมายในสิ่งที่หลวงพ่อพูดมันก็เลยปรุงแต่งไปอีก ก็เลย มันยากสุดๆนะเพราะนั้นปัญญาของโยมของผู้ปฏิบัติเนี่ยมันต้องเป็นปัญญาของโยมจริงๆอะแยกแยะได้ว่า อะไรมันคือความจริง ความจริงคือสภาวะธรรมที่มันมีอยู่จริง รับรู้ได้จริงอ่ะ แต่ไม่ต้องใช้คำพูด อันนี้นี่คือให้หลักกันนะหมายความว่า สิ่งที่มีอยู่จริงที่มันเกิดขึ้นในตัวเองอ่ะ โดย ไม่ต้องมีใครมาบอกอีกซึ่งจะต้องรู้ด้วยปัจจตัง รู้เอง แล้วสิ่งพวกนี้หลวงพ่อก็ต้องยกตัวอย่างประกอบอีกเพื่อให้เข้าใจเมื่อกี้หลวงพ่อคำเขียนเนี่ยพูดชัดที่สุดละ อันนี้คือมาชี้พี่ชี้ซ้ำอีกแต่ว่าถ้าใครเข้าใจฟังใครฟังหลวงพ่อคำเขียนเข้าใจเมื่อกี้เนี่ยเหมือนกับว่าหลวงพ่อเนี่ยไม่ต้องมาอธิบายอีกเลยอ่ะ เพราะว่าท่านชี้แล้วโดยเฉพาะอย่างเช่นบอกว่า ท่านบอกว่าที่ท่านพูดเนี่ยไม่ใช่พูดให้รู้คำว่าพูดให้รู้นี่ไม่ใช่ว่ารู้แบบจำอ่ะ เช่นท่านก็ยกประเด็นขึ้นมาเลยว่า ทำ อะไรนะ ธรรมที่มีอุปการะมาก คือสติ สัมปชัญญะ นี่คือท่านพูด พอพูดเสร็จแล้วพวกเราได้ยินแล้วก็รู้และจำได้ ว่าธรรมมีอุปการะมากมีสองอย่างคือสติกับสัมปชัญญะ อันเนี้ยแบบเนี้ยนี่เท่ากับว่า รู้แล้วว่ามีธรรมสองประเภทนี้เอ้ย ธรรมอันยิ่งก็คือมีสองประเภทคือรู้แล้วคือจำได้ แต่ธรรมะมันไม่ใช่เรื่องของจำได้แบบนี้ มันเป็นเรื่องของการเห็น เป็นเรื่องของการพบการเห็น เพราะเนี้ยคนเนี่ยเวลาทำไมเวลาเนิ่นช้าในการปฏิบัติเพราะว่า ไปอ่านตำรามาก็ดีไปฟังมาก็ดีอ่ะ มันใช้หลักจำหมดเลยอ่ะ มันไม่ใช่หลักของการเห็น การเห็นหรือการพบเห็น ทีนี้หลวงพ่อกันเนี่ยเลยก็พยายามจะบอกว่า ต้องมีปัญญาในการแยกแยะ มีปัญญาในการแยกแยะ อย่างศัพท์ต่างๆที่เราเอามาพูดเนี่ยศัพท์ธรรมะนะ ที่เราเอามาพูดนี่คือจำมาแล้วนะว่าเขาบัญญัติว่าอย่างนี้แล้วก็จำเอามาพูด แต่เลยขอบอกเลยว่าไอ้ความจริงอ่ะมันไม่ใช่ความจำแบบนั้นความจริงคือสิ่งที่พบได้ในตัวเอง ซึ่งมันมีอยู่แล้ว หลวงพ่อคำเขียนก็ยกตัวอย่างแล้วเช่นกาย เวทนาจิต ธรรมอารมณ์ต่างๆเมื่อกี้ ท่านก็ ยกมาบอกมาแสดงและสิ่งนั้นอยู่ที่ไหนก็อยู่ในตัว กายก็อยู่ที่ตัวเวทนาก็อยู่ที่ตัวจิตก็อยู่ที่ตัวธรรมะทั้งปวง ก็อยู่ที่ตัว แล้วก็พบเห็นสิพบเห็น ก็ต้องยกตัวอย่างอีกอย่างคนใหม่ๆก็บอกพบเห็นอะไร ก็กายอะไรกายที่มันเคลื่อนไหวไง พบเห็นการเคลื่อนไหว แล้ว พบเห็นความรู้สึกในกายที่มันเกิดขึ้นในกายเช่นความรู้สึกแบบไหนอ่ะ รู้สึกไม่สบายกายเงี้ย สุขกายสุข คือชี้ให้เห็นเพื่อเป็นแนวทาง จิตก็เหมือนกันจิตคิด ก็มี คิดนู่นคิดนี่ก็มี อาการต่างๆในจิตก็มี ความพอใจความไม่พอใจอะไรต่างๆมี แล้วธรรมะต่างๆก็คือธรรมอารมณ์พวกง่วงพวกสงสัยพวกลังเลมีหมดเอาละเมื่อเราเข้าใจแบบนี้เสร็จแล้วไอ้นี่ก็เรียกว่าฟัง พอเข้าใจเสร็จแล้วที่พระพุทธเจ้าบอกว่านั่น เรือนว่างนั่นโคนไม้แปลว่าอะไร ต่างคนก็แยกย้ายไป ไปพบไปเห็นด้วยตนเอง ตอนนั้นไม่มีผู้บอกแล้ว ทีนี้ถ้าเข้าใจจากการฟังไงนั่นแหละ ไปพบไปเห็นด้วยตนเองแล้วก็จะเป็นปัจจตัง หลวงพ่อก็เลยนี่ก็เลยพูดให้ฟังแบบนี้ เห็นไหมสิ่งที่หลวงพ่อพูดไปอ่ะมันเป็นแค่ เป็นเรื่องของคนอื่นหมดเลยเป็นเรื่องของหลวงพ่อที่ชี้บอก เหมือนกับพระพุทธเจ้านะที่พูดมาเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าที่ท่านชี้บอก เพราะนั้นกิจ <laughs> สิ่งที่ต้องทำก็คือ เรือนว่างโคนไม้นั่นหมายความว่าต้องไป เรียนรู้ด้วยตนเองแล้วตอนนั้น วันนี้ก็เช่นกัน หลวงพ่อก็อาจจะพูด ดูก่อนนะแต่ว่าลองดูว่า ไป <laughs> ทำด้วยตนเอง ทำด้วยตนเองก็คือนั่นแหละไปพบไปเห็นด้วยตนเองไม่มีคำถาม ไม่มีคำถามเลยนะหลวงพ่อพูดแบบชัดที่สุดแล้วมันจะถามอะไรในเมื่อนั่งเองรู้เอง เดินเองรู้เองยืนเองก็รู้เองแล้วเวลามันหลงอ่ะ มันก็รู้เองอีกเช่นแบบหลงเดินเลยรางจงกรมอย่างเงี้ย สมมติว่าเดินใจลอยเดินไปเอ้าเลยไปแล้วปึ๊กพลาดแล้วก็กระตุกนิดนึงเห็นไหมมันก็หลงเองแล้วก็รู้เอง เจ็บเองรู้เองเบื่อเองต้องรู้เองขยันเองก็รู้เอง ฟุ้งซ่านเองก็รู้เองสงบเองก็รู้เอง นี่คือภาคปฏิบัติ อ้าวทีนี้หลวงพ่อก็อยากรู้ว่า เคลียร์ไหม เข้าใจดีไหม เพื่อที่จะนำไปปฏิบัติ แม่ชีก็โอเคเนาะโอเคนะ
ใช่จ้ะ
เราเนี่ยเมื่อกี้นั่งนึกถึงโยมมากเลยอะ ที่ฟังหลวงพ่อคำเขียน ว่าต้องโดนใจโยมอีกแล้ว
โดน ว่า
เพราะโยมเนี่ยคือเราเห็นชัดแล้วว่าโยมเนี่ยคือใจเปิดแล้ว ใจเปิดแล้วก็เข้าใจถึงหัวใจจริงๆก็เลยก็นึกอ๋อ โดนจึ๊กจึ๊กจึ๊กคำเทศนะ โยมเหลือโอเคไหมเข้าใจหมดนะ
เข้าใจค่ะ
เนาะเข้าใจเนาะ ทีนี้หนูสองคน แบบนี้คือพอดีก็ อันนี้หลวงพ่อพูดเป็นธรรมะเนาะ คือเขาเป็นวัยรุ่นเนี่ยข้อมูลเขายังไม่ค่อยมีหรอกแต่ว่ามันเป็นความเชื่อ เป็นความลังเลสงสัยแบบใครก็ตามมาทุกคนมีสิทธิ์สงสัย ก็มีเยอะจริงนะในโลกนี้คนที่สงสัยเรื่องพระพุทธเจ้านะว่ามีจริงหรือเปล่า เป็นตำนานหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า เยอะมากนะ แล้วใครล่ะจะไปตอบได้เรื่องว่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือไม่มีจริงเพราะแต่ละคนก็เกิดมาไม่ทัน ใช่ไหม หลวงพ่อก็ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า หลวงพ่อก็เชื่อนะว่าทุกคนนะถ้าถามกันว่ามีจริงหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ เราก็ให้คำตอบกับน้องก็ไปแล้วเมื่อคืน บอกว่าหลวงพ่อก็ไม่รู้นะว่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่าแต่เอาแบบนี้ เนื่องจากว่าคำสอนนะที่เรียกว่าคำสอนมันมี นะ คำสอนมี ตามดูสิ ลองทำตามคำสอนนะ ถ้ามันเกิดผลขึ้นมาอย่างใดอย่างหนึ่งตรงนั้นแหละค่อยเชื่อ ว่ามันต้องมีคนใดคนหนึ่งแหละที่เป็นผู้รู้แล้วมาบอก ผู้รู้อันนั้นเนี่ยเลยก็ตั้งชื่อว่าพระพุทธเจ้า แต่ถ้ายังไม่ลองเลยเนี่ยแล้วรู้มัวแต่สงสัยเนี่ย ไม่มีทางที่จะ รู้ว่า คำสอนนั้นนะมันเป็นความจริงได้ เช่นศีลห้าอย่างเงี้ยหลวงพ่อก็ยกตัวอย่างเรื่องศีลห้า ศีลห้ามี5ข้อไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดในกามไม่พูดเท็จไม่ดื่มเครื่องดองของเมาเสพสุรา ลองทำดูสิทำตรงเนี้ยแล้วมันจะเห็นผลกับชีวิตของตัวเอง แต่ถ้าไม่ลองนะมัวแต่สงสัยเนี่ยมันพิสูจน์ไม่ได้ หลวงพ่อก็บอกว่าคนที่ลองอ่ะก็คืออย่างที่เรารู้จักนะถ้าเราเรียนได้ยินได้ฟังอ่ะ ที่ว่าพระต่างๆอ่ะ ท่านไม่ทุกข์แล้วอ่ะ หลวงปู่มั่นอย่างเงี้ยอันนี้นี่แค่ยกตัวอย่างนะ คือทุกข์ไม่ทุกข์ไม่รู้แต่ว่าคนก็ลือกันว่าท่านไม่ทุกข์แล้ว แต่สิ่งที่หลวงพ่อเทียนที่เราได้ฟังจากเทปอ่ะ ท่านประกาศเลยอ่ะท่านประกาศเลยว่ามันพ้นทุกข์จริงๆคือไม่ทุกข์แล้วไม่ทุกข์แล้ว ทำไมท่านจึงประกาศได้ว่านั่นแสดงว่าการที่ท่านได้ปฏิบัติตามคำสอนแล้วมันให้ผลแล้วมันเห็นผลแล้วท่านก็รับรองตัวเองได้แล้วประกาศห้าวหาญมากเลยหลวงพ่อเทียน ประกาศห้าวหาญแบบไม่เคยเจอใครเหมือนกันนะถ้าว่าความห้าวหาญ <laughs> ประกาศอย่างเงี้ย นี่แสดงว่าเมื่อลองปฏิบัติแล้วให้ผลจริง เมื่อให้ผลจริงเนี่ยตรงเนี้ย คำถามที่ว่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือไม่มันก็หายไปมันจบไปเพราะว่า ลองปฏิบัติแล้วแล้วมันพ้นทุกข์ได้จริง จึงไม่ต้องสงสัยแล้ว เพราะนั้นนะผู้ปฏิบัติที่เริ่มเดินทางนะบางคนนะแค่เดินทางได้ พอเห็นแจ้งด้วยตนเองสักช่วงใดช่วงหนึ่งเริ่มศรัทธาแล้ว ศรัทธาชนิดที่แบบว่าไม่งอนแง่นคลอนแคลนแล้วไม่เป็นอื่นแล้ว ไม่ไปเชื่อพระพุทธไม่ไปเชื่อพระอะไรนะจอมปลวก ภูเขาต้นไม้รุกขเทวดาหรือว่าพระศาลพระภูมิหรือพิธีกรรมต่างๆเขาจะไม่เชื่อแล้ว เพราะอันนั้นอ่ะมันยิ่งเราเห็นไอ้คนที่ไปทำอ่ะไม่เคยพ้นทุกข์สักที ก็เลยตัดเลยตัดคือแบบ มันเป็นศรัทธาเต็มร้อยแล้วอะโยมอย่างโยมอย่างเงี้ย ศรัทธาเต็มร้อยแล้วจะไม่งอนแงนคลอนแคลนแล้วจะไม่ไปรดน้ำมนต์จะไม่ไปขอพรจะไม่ดูหมอจะไม่เข้าทรงคือ มันเมินไปเลยมันหมดไปเลยลบล้างหมดเลย อันนี้คือคนที่เขาเรียกว่าใจมันเป็นเช่นนี้ไปแล้ว
เห็นธรรมเห็นพระพุทธเจ้า
นั่น
จ้ะ
สัจธรรมต่อพระพุทธสัจธรรมต่อพระธรรมพระธรรมคำสอน
ค่ะศรัทธาศรัทธาต่อธรรมท่าน
สัจธรรมต่อพระอริยสงฆ์คือผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบ จนถึงขั้นเรียกว่าอริยสงฆ์นะเป็นถึงขั้นอริยะแล้ว ศรัทธาก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่าพระโสดาบันเนี่ย ก็คือเนี่ยศรัทธาต่อพระรัตนตรัยจะไม่งอนคลอนแคลนจะไม่เชื่อสิ่งอื่นอีกเลยใครจะมาพูดยังไงที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อออกจากทุกข์เพื่อความพ้นทุกข์เมินเลย มันเป็นเช่นนั้นจริงๆ ก็เลยนี่ก็เลยมาระบายความในใจให้ฟัง ที่พูดวันนี้ เนาะ ลูก ก็อย่าลังเลสงสัยนะขอให้ปฏิบัติลองดูลูกลองดู แล้วก็ค่อยเชื่อทีหลังว่ามีจริงหรือไม่ให้ลองแค่นั้น อย่างเรื่องของความรู้สึกตัวเนี่ยที่เรียกว่าสติเนี่ย เราลองดูว่าเวลาเดินก็ให้รู้เวลานั่งก็ให้รู้เวลาคิดก็ให้รู้เวลาโกรธก็ให้รู้ เวลาอะไรก็ตามในขณะปัจจุบันนั้นๆมันมีอะไรที่อยู่ในกาย สิ่งไหนที่รู้ได้ก็รู้เข้าไว้ รู้ แล้วก็เมื่อรู้เนี่ยมันจะเกิดการรู้แจ้งรู้จริงขึ้นมาว่าไอ้สิ่งถูกรู้เนี่ยมันเป็นสักแต่ว่าอาการ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เห็นไหมไอ้สิ่งที่ปรากฏให้รู้น่ะ เนี่ย ท่านแสดงแล้วว่ามันไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา แล้วลองเทียบกันสิว่าตอนที่เราไม่ปฏิบัติเนี่ยตอนนี้มันยังมีเรามีเขา เพราะมันยังเป็นความเห็นผิด นะ แล้วก็ไปทุกข์มีความเป็นทุกข์กับไอ้ที่เรียกว่าเราทุกข์กับเขานี่แหละ ถ้ามันมีเรามันก็ต้องมีเป็นทุกข์ แต่ถ้าไม่มีเราก็มีสักแต่ว่าอาการที่มันโชว์ขึ้นมา ก็ไม่มีผู้ทุกข์ เมื่อไม่มีเขา นะเมื่อไม่มีเราไม่มีเขาก็เลยไม่ต้องทุกข์ต่อกัน เพราะเขาเรายังไม่มีเลย เขาก็ไม่มีแล้วใครจะทุกข์ต่อกันก็หมายความว่าเมื่อ สิ่งนั้นต้องแก่เจ็บตายไปอ่ะ ซึ่งไม่ใช่เราไม่ใช่เขาแล้วใครจะมาทุกข์ มันเป็นสุดยอดของธรรมเลยอ่ะ แต่ฟังก็ไม่เข้าใจหรอกเพราะ ต้องไปรู้ไปพบไปเห็นสิ่งนั้นๆก็คืออาการ ที่มันพร้อมให้ดูอยู่ตลอดเวลาร่างกายก็มีให้ดูอยู่แล้วมีให้รู้เวทนาความรู้สึกก็มีให้รู้ให้ดูอยู่แล้ว จิตโกรธจิตโลภจิตหลงก็เวลามันมีก็ให้ดูให้รู้อยู่แล้ว ธรรมทั้งปวง มันก็แสดงถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาให้รู้อยู่แล้ว โถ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 มันก็อยู่แค่นี้เองอะ รู้เข้าไปสิรู้เข้าไปสิ เนาะ เอาเดี๋ยว พูดกันมั่งสักหน่อยหนึ่งแสดงความคิดเห็นยังไงที่มันเป็นออก ที่มันเป็นประโยชน์อ่ะ ลองดูดิใครจะพูดอะไรก็ได้ถือไมค์นิด
ก็เข้าใจในที่พระอาจารย์พูด
เอาจับไมค์ด้วยนะ
ว่า ให้ลองปฏิบัติดู ให้รู้ด้วยตัวเอง อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ให้นำไปปฏิบัติ รู้เห็นแล้วจะได้ศรัทธาด้วยตัวเอง เราจะได้น้อมเข้ามา ปฏิบัติเจ้าค่ะ เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวแม่ชีพูดหน่อยเพราะว่าแม่ชีต่อไปต้องช่วยหลวงพ่อ พูดออกจากใจเลยมันไม่ยากเลยพูดออกจากใจเนี่ยใจมันเป็นยังไง
ใช่ มีออกจากใจว่า
พูดมาจากใจ
เพราะหลวงพ่อก็บอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อให้เอาไปปฏิบัติก่อน
ใช่ใช่
เราก็ต้องน้อมมาปฏิบัติรู้เห็นด้วยกายสังขารเรานี่
ใช่
ได้รู้เจ็บปวดมันคือปฏิบัติให้รู้ก่อนอย่าเพิ่งเชื่อพอรู้แล้วว่า มันไม่เที่ยงนะ ก็เข้าใจ สาธุ
แม่ชี จับไมค์เลย
อ๋อสำหรับเช้านี้นะคะ คือทุกคนโยมเจ็ดท่านที่มานั่งอยู่ตรงนี้คือ ทุกคนสะสมบุญมาหมดทุกคนถึงได้มานั่งตรงนี้ คือ คือทุกวันนี้70 ล้านคนไม่ได้มานั่งอยู่อย่างนี้ง่ายๆ คือสะสมบุญสะสมอะไรในตัวในตน ในใจมาแล้ว ถึงได้มาปฏิบัติธรรม คือเราเอาขันธ์หน้าของเรามานั่งตรงนี้แหละ ขอให้เข้าใจอย่างนั้นว่า เรา เป็นขันธ์หน้าที่มานั่ง แล้วถ้าสมมติเราออกไปสังคมข้างนอก ไปทำมากิน ก็นั่นคือเราทนุถนอมบำรุงขันธ์หน้าของเรา ในเรื่องของการปฏิบัติเหมือนกัน เราก็ต้องมีความตั้งมั่น มีความเพียร ไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติเรามาสวดมนต์ สวดมนต์ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่เป้าหมายที่แท้จริงในการปฏิบัติธรรมก็คือ ตั้งในจิตในใจของเราไว้ว่า มีความเพียรให้มากขึ้น มีสติให้มากขึ้น สิ่งนี้เองจะช่วยให้เรารู้ทุกอย่าง ไม่ว่าทุกข์ ไม่ว่าสุขมันจะมาพร้อมกัน ถ้าเราปฏิบัติได้จริงๆมีความตั้งใจจริงเราจะเห็นทุกอย่าง โดยที่ ไม่มีใครบอกเรา คือใจจะรู้เองด้วยสติที่ตั้งมั่นของเราค่ะ
สาธุ เอาใครจะพูดก็ได้นะ ใครก่อนก็ได้
ค่ะพอดีนึกถึง ธรรมะที่เคยฟังจากหลวงปู่ชาขึ้นมาเรื่องหนึ่งค่ะ หลวงปู่เคยพูดถึงการปฏิบัติว่า เหมือนมีคนสงสัยเหมือนกันว่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่าตัวหลวงปู่เองก็สงสัย ตอนแรกๆที่เริ่มบวชนะคะแต่หลวงปู่ก็คิดแล้วว่า ยังไงชาตินี้เกิดมาแล้วก็ต้องลองพิสูจน์ดู ว่า เหมือนที่พระอาจารย์บอกว่าพระธรรมที่พระพุทธเจ้านั้นให้มาเนี่ยมันทำแล้วดีขึ้นไหม ถ้า ชาตินี้ปฏิบัติเต็มที่แล้ว ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นแต่เราก็จะไม่มีอะไรขาดทุน เพราะว่า ถ้า ชาติหน้าไม่มีจริง น้องก็ได้ใช้ชีวิตอย่างแบบ ลองเต็มที่แล้วอะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำและปรากฏว่ามีอยู่จริงชาตินี้น้องก็ขาดทุนแล้วเพราะว่า น้องก็อาจจะไม่ได้เดินตาม ไม่ได้ใช้ชีวิตในศีลในธรรมซึ่งมันจะทำให้ ชีวิตเนี่ย ลำบาก เหมือนตัวเองพยายามถือศีลค่ะแล้วก็ได้เห็นผลของศีลว่า ในเมื่อเราไม่ทำ กายกรรมวจีกรรมที่ไม่ดีกับใคร เราก็จะมองตาทุกคนได้ โดยที่ไม่รู้สึกอะไร เราไม่ต้องรู้สึกอยู่ด้วยความหวาดระแวงว่าเราไปเบียดเบียนใครส่วนใครจะทำอะไรกับเราเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะอันนี้ก็ทำให้ใจของผู้มีศีลเป็นใจที่ปกติ แล้วก็ไม่ทุกข์ร้อนเท่าไหร่ ค่ะ ประมาณนี้ก็เลยอยากให้น้อง ลองถ้าสงสัยก็ลองทำดูว่า สิ่งที่ทำแล้วอ่ะชีวิตเราดีขึ้นหรือเปล่า มันไม่พี่ว่ามันไม่มีขาดทุน มีแต่กำไร ถ้าไม่ดี อ่ะเราค่อยเลิกแต่ว่าถ้าเกิดมันดีแปลว่าชาตินี้เรากำไรละ ค่ะ
โอ้ดีมากเลยข้อคิด นะ เดี๋ยวทางนี้มีอะไรมา
อ่ะ
เอาเพื่อจะเอาลองพูดก็ได้ถ้าจะพูดนะ
ตอบก่อน ตอบก่อน
เนี่ย แต่โอเคละ คงได้ข้อมูลเพิ่มเติม ไอ้เรื่องที่ว่ามันเกิดมาชาตินี้แล้วอย่างไงอย่าให้เสียเปล่าก็ลองดูกันแล้วกัน เพราะว่าตายไปแล้วมันใช่ไหม มันไม่รู้ยังไงอีกแล้วก็โอ้ยชาตินี้แหละเนี่ยปัจจุบันชาตินี้ต้องลอง ไม่งั้นเนี่ยเสียโอกาสเสียดายมากๆเลยเสียดาย ดีมากที่ให้มาเป็นข้อคิดอ่ะของเรา ยังไม่พูดให้ผ่านเลยอ่ะของเรามีอะไรไหมอ่ะ
ผมก็แต่ก่อนก็นึกสงสัยเหมือนกันว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีจริงหรือเปล่า แต่พอได้มาปฏิบัติแล้ว พระพุทธเจ้าจะมีจริงหรือไม่มีจริงไม่สำคัญแล้ว ความทุกข์ที่เกิดขึ้นความทุกข์ที่ตั้งอยู่ความทุกข์ที่ดับไป นั่นต่างหากคือแก่นสาร แห่งพระพุทธศาสนาที่แท้จริง ครับพระอาจารย์
โอเคก็น้องก็ไม่พูดยังไม่พูดไม่เป็นไรนะ ก็เอาเป็นว่าเนาะพวกเราก็ ชัดเจนในเรื่องของการปฏิบัตินะคือได้ฟังอะไรแล้วเป็นแนวทางเป็นแผนที่ ที่เหลือก็คือทำเอาเองแล้วก็ต้องรู้เองเห็นเองเป็นปัจจตังที่เราสวดมนต์สวากขาโตเนี่ย นี่เดี๋ยวหยิบหนังสือมานิดนึงนี่สวากขาโตเนี่ยตรงเนี้ยคือเป็นคำบอกสำหรับกับผู้ที่ปฏิบัติเมื่อก่อนก็ไม่ได้เข้าใจหรอก ผู้ปฏิบัติย่อมรู้เองเห็นเองเดี๋ยวลองอ่านดิเอาติดไมค์ไว้หน่อยแล้วก็อ่านสวากขาโต
อาจารย์
ใคร
เดี๋ยว
อาจารย์ก็ได้อาจารย์เปิดสวากขาโตแปลว่าอะไรเป็นวรรคแล้วก็
เสียงชัด
ถือไมค์ไว้ด้วยเนาะ
เสียงชัดถ้อยชัดคำ
สวากขาโตเหรอคะ
อ่า
สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรมตรงนี้เหรอคะ
อ๋อไม่
ใช่ค่ะ
อีกอันหนึ่ง
อีกบทหนึ่งใช่ไหมคะ
สวากาโตภควตา
ตรงไหน
ว่าโทษที
ตรงนี้อะค่ะ
อ๋อ
จะมาเป็นพวกเนี้ยแปลออกมา
โยโสสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมนั้นใดเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อกาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ค่ะ
อันนี้ชัดเจน ผู้ปฏิบัติย่อมเห็นได้รู้ได้เฉพาะตัวปัจจตังแล้วก็น้อมเข้ามาใส่ตัวเนี่ยมันน้อมเข้ามาใส่ตัวก็คือเนี่ยรู้ในสิ่งที่อยู่ในตัวเนี่ย แล้วก็จะรู้หมดเลย นั่นแหละเมื่อก่อนเนี่ยก็สงสัยว่ารู้ปัจจตังมันต้องรู้อะไรเห็นไหมเราต้องได้รับได้ยินได้ฟังก่อนว่าต้องรู้อะไรแล้วก็มันปัจจจริงๆก็คือเหมือนกับที่พระอาจารย์หลวงพ่อคำเขียนเทศ
คำตอบอยู่ในตัวเอง
ใช่ไหม มันรู้ไปหมดเลยมันรู้ไปหมดแหละหลงก็รู้ทุกข์ก็รู้สุขก็รู้รู้
ผิดก็รู้
แต่สุดท้ายเนี่ยไอ้สิ่งถูกรู้ทั้งหลายทั้งปวงอ่ะ นั่นแหละที่บอกว่ามันไม่เที่ยงมันอนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา แต่ทีนี้ขยับเข้ามาอีกแม้กระทั่งรู้เองอ่ะ ก็ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเหมือนกัน ทีเนี้ยจนกระทั่งเนี้ยตอนเนี้ยหมดเนื้อหมดตัวแล้วไม่มีความเป็นเราไม่มีความเป็นเขา มีแต่เรื่องสมมุติเรียกเท่านั้นเอง
ดับไม่เหลือแล้ว แต่จะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ไม่รู้
ไม่เป็นไรปัจจุบันกัน
ค่ะปัจจุบันนี้แหละ
นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราก็ เนาะเดินบนนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
หลวงพ่อก็อยู่เป็นเพื่อนนี่แหละแล้วก็ จนกว่าสัก6 โมงเสร็จๆก็อาจจะทำงานประโยชน์ส่วนรวมแต่ก็ เขาเรียกว่าต้องปฏิบัติคือมีสติไปด้วยเนาะ จะกวาดใบไม้จะไปช่วยงานทางศาลาตรงไหนก็ แยกย้ายกันไปเอาสัก6 โมง เดินสักครึ่งชั่วโมงเนาะปฏิบัติครึ่งชั่วโมงประมาณ 6:10 เนาะ พวกเราก็แยกย้ายไปทำอะไรก็ตามนั้นเลย โอเคเด็กกัน